สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง วันนี้พาท่านผู้ชมมาร่วมงานมหาบุญใหญ่ ในแผ่นดินที่เป็นต้นกำเนิดแห่งพระพุทธศาสนา หนึ่งในสังเวชนียสถาน ณ สถานที่ประสูติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ ลุมพินีสถานประเทศเนปาลค่ะ
ถ้าเรามองเห็นถนนสายนี้ที่กำลังเดินเข้าไปถึงลุมพินีสถานนะคะ เราต้องนึกถึงเส้นทางของการก้าวย่างของเจ้าชายสิทธัตถะค่ะ การเกิดของพระราชกุมารที่ทำให้เราตั้งคำถามกับการทำงานในชีวิตครั้งนี้ของเราว่า การเกิดที่สำคัญนักคือการเกิดที่ไม่เกิดอีกแห่งทุกข์ค่ะ เป็นการเกิดที่ทำให้เราท้าทายตัวเองว่าการเป็นมนุษย์ที่ว่ายากแล้ว แต่ยากกว่านั้นก็คือการเป็นมนุษย์ที่แท้ไม่เป็นแค่เหยื่อ ถ้าการเกิดของพวกเราทุกคนสามารถท้าทายตัวเราว่าเราจะใช้การเกิดครั้งนี้ให้เลิศที่สุด ประเสริฐที่สุด และเจริญที่สุด เราทุกคนทำได้ค่ะ
อิฐทุกก้อนที่ปูเรียงตามทางเดิน จะนำเราเข้าไปกราบสักการะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกของโลก เป็นผลงานของคนไทยที่ทางยูเนสโก และรัฐบาลเนปาล อนุญาตให้คนไทย โดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เข้ามาบูรณะทำให้สถานที่ประสูติแห่งนี้ กลายเป็นสวนอันศักดิ์สิทธิ์ ร่มรื่น สวยงาม ทำให้ชาวพุทธทั่วโลก มานั่งบำเพ็ญภาวนา สวดมนต์ เวียนเทียน เพื่อรำลึกถึงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทำให้มวลมนุษยชาติ พบหนทางแห่งการหลุดพ้น จากการเกิดแก่ เจ็บ และตายค่ะ การเนรมิตสวนลุมพินีวัน จากที่เคยชำรุดทรุดโทรม เปียกแฉะ เปรอะเปื้อนด้วยฝุ่นและโคลน กลายมาเป็นลานโล่งที่สะดวกสบาย สะอาด มีต้นไม้ที่ร่มรื่น ออกดอกสวยงาม เป็นความมหัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ ที่คุณหญิงสุดารัตน์ร่วมกับคนไทยผู้ใจบุญ ได้มาสร้างไว้ให้สำหรับชาวพุทธทั่วโลกที่เดินทางมาไกลถึงประเทศเนปาลแห่งนี้ค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ค่ะที่ได้มา ถวายลมหายใจเป็นพุทธบูชาแด่องค์ สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ซึ่งความแตกต่างกันมีเลยค่ะ3ครั้งแรกครั้งที่1ที่มาเนี่ยโอ้ความปิติความตื้นตันความคิดถึงแม่ที่แม่จากเราไปนานแล้วอะค่ะ ร้องไห้อย่างเดียวนั่งสมาธิก็ร้องไห้ คือคุมไม่ได้ว่างั้นเถอะไปตามอารมณ์นั้นเลย นึกยังไงไปอย่างนั้นเลยพอมาครั้งที่2เนี่ยรู้สึกว่าสติเรามีมากขึ้นเพราะว่าเราเคยมาครั้งที่1แล้วครั้งที่2เราก็เลยภาวนาได้มากขึ้นสวดมนต์ได้มากขึ้นแต่ว่าครั้งที่3นี่ชัดเจนค่ะว่าที่พระพุทธเจ้าต้องบอกตรงๆอย่างนี้ว่าสั่งเราไว้ว่าเราต้องอย่าประมาทนะ อันนี้ค่ะคือมีตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก็คือมีลมหายใจมีกายของเราเนี่ยเป็นที่พึ่งของเราให้ได้แล้วก็ไม่ประมาทในสิ่งที่จะเข้ามาทางตาหูจมูก ลิ้นกายใจ ต้องระมัดระวังให้ดีตรงนี้แหละค่ะมันทำให้เรามีสติและซาบซึ้งมากขึ้นในคำสอนของพระพุทธองค์มาครั้งที่3นี้ ต้องบอกว่า มาถวายลมหายใจแด่พระพุทธเจ้าแล้วเห็นสิ่งที่พระองค์ทรงสอนชัดขึ้นค่ะ
คนเยอะขึ้นแล้วมันดีขึ้นก็น่าจะบอกว่า คนให้ความสำคัญกับพุทธศาสนาที่อยู่ตรงนี้มากขึ้นแล้วมันก็น่าจะอยู่ได้ยาวนานจำได้ว่าครั้งที่แล้วที่ผ่านมาไม่มีดอกไม้สวยขนาดนี้ไม่มีทางเดินขนาดนี้ตอนนี้ก็สวยขึ้นสะดวก
นับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ กับการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับชาวพุทธทั่วโลก ความสำเร็จของงานนี้จึงไม่ใช่เพียงรางวัลที่คุณหญิงสุดารัตน์ได้รับเกียรติแต่งตั้งให้เป็นทูตกิตติมศักดิ์ทางวัฒนธรรมของประเทศเนปาลเพียงเท่านั้น แต่เป็นความภาคภูมิใจที่คนไทยทั้งประเทศได้ร่วมกันสร้างโดยการบริจาคเงินทำบุญผ่านการบูชาแผ่นทองเพื่อนำมาหลอมเป็นองค์พระพุทธเจ้าน้อยและนำมาประดิษฐานณทางเข้าลุมพินีจารึกพระนามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสที่พระองค์ทรงมีพระชนมพรรษาครบ 80 พรรษาและเป็นสัญลักษณ์ของการบูรณะสถานที่ประสูติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในนามคนไทยค่ะ ระยะเวลาของโครงการย่างเข้าสู่ปีที่ 2 การปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์และการก่อสร้างสิ่งใหม่ๆเริ่มปรากฏให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นลานให้นักบวชจากทั่วโลกมานั่งสมาธิได้อย่างสะดวกสบาย เป็นทางเดินให้ผู้แสวงบุญได้ก้าวเท้าย่างด้วยเท้าแห่งสติ เป็นทางเรียบสำหรับชาวพุทธได้เดินจงกรมก้มกราบเบญจางคประดิษฐ์หรืออัสดางคประดิษฐ์แบบพระทิเบตได้อย่างสะดวกใจสบายกายบนพื้น ที่ที่ปูด้วยกระเบื้องสะอาดสวยงามและสงบค่ะ
เรากำลังเดินอยู่บนหนทางของคนที่วางแผ่นอิฐแต่ละแผ่นด้วยแรงอธิษฐานที่จะใช้ก้าวย่างแห่งสติของเรามีเท้ากระทบพื้นที่จิตรู้ตื่นและเบิกบานค่ะงานศักดิ์สิทธิ์เพราะจิตไม่ขุ่นมัวนะคะ
นับเป็นความอุตสาหะและความพยายามที่น่านับถือที่ผู้ริเริ่มโครงการการสร้างทางอันยิ่งใหญ่และกว่าจะมาถึงวันนี้ท่านได้ผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้างค่ะ
ถ้าไม่มีความวิริยะอุตสาหะโดยความ มั่นคงแน่วแน่ที่อยากจะทำในสิ่งที่ สูงที่สุดในชีวิตเพื่อเป็นการ ทดแทนพระคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราได้เกิดมาใต้ร่มบวรพุทธศาสนา แล้วเราก็ได้ยึดพระธรรมคำสอนพระองค์ท่านจนเราเจริญรุ่งเรืองมาถึงวันนี้เนี่ย เราอยากตอบแทนพระคุณของท่านบ้างนะคะนั่นคือจุดที่หนึ่งจุดที่สองก็คือสิ่งที่เราเห็นเนี่ย ลานที่เราสร้างให้คนมานั่งทำสมาธิมาสวดมนต์เนี่ยมันเป็นการทำให้ส่งเสริมให้คนเนี่ยเป็นคนดีเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเราก็เป็นการได้เป็นมีโอกาสสืบทอดพระพุทธศาสนาได้มีโอกาสเผยแพร่พระพุทธศาสนา ไปในตัวนะคะ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณสายการบินแอร์เอเชียที่นำเราและคณะมาถึงสถานที่ประสูติณประเทศเนปาลและคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานโครงการบูรณะมรดกโลกแห่งนี้สัปดาห์หน้านะคะพบกับพิธีทอดกฐินพระราชทานณวัดไทยลุมพินีกับขบวนแห่แบบชาวเนปาลค่ะ
รายการของเราชีวิตไม่สิ้นหวังวันนี้เราคงจะต้องกลับมาท้าทายพวกเรานะคะว่าเราจะมีชีวิตอย่างลงทุนเพื่อที่จะทำให้เหตุไม่ประมาทที่สุดเหตุเป็นอย่างไรผลเป็นอย่างนั้นค่ะการบูรณะปฏิสังขรณ์ลุมพินีวันจึงเป็นงานของชาวพุทธทุกคนที่เราต้องมาลงทุนร่วมกันค่ะ ร่วมแรงร่วมใจ ลงทุนลงขันลงสติปัญญาที่จะทำให้เราทิ้งประวัติศาสตร์เอาไว้ว่าคุณเป็นหนึ่งในการทำงานที่จะลงรากฐานของการที่จะบอกว่าถ้าเราจะให้เด็กหนึ่งคนกับโลกเราต้องมีแม่เป็นอย่างไร ไม่ใช่แม่ของลูกเท่านั้นแต่เป็นแม่ของโลกด้วยค่ะ พระนางสิริมหามายาเป็นแม่ที่ยกพระราชกุมารให้กับโลกและโลกใบนี้ก็ท้าทายพวกเรามา 2,600 ปีแล้วนะคะว่ามนุษย์สามารถพ้นทุกข์ได้เพราะการฝึกฝนจริงๆค่ะ